ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็พรุ่งนี้ก็วันที่ 31 นะคะก็ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของ เดือนธันวาคม 2567 นะคะ เป็นวันสิ้นปีนะคะเป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่พ.ศ.ใหม่กันแล้วนะคะพี่น้อง FC เดี๋ยวเราเดิน มาให้อาหารปลา นะคะ มาอาหารเม็ดค่ะ เราเลี้ยงปลาในนี้ประมาณ500 ตัวนะคะพี่น้อง FC นะคะ นี่ ก็เลี้ยงอยู่นะคะเป็นบิ้งนานะคะบิ้งนาหลังบ้านนะคะพี่น้อง FC ปลา500 ตัวนะคะ แต่ไม่รู้ปลาอยู่ไหนนะคะ <laughs> ไม่รู้ปลาอยู่ไหนหมดนะคะ ไม่ค่อยเห็นตัวปลาสักเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ปลาไปอยู่ไหนหมดไม่รู้ว่า ไอ้นก ที่มันชอบมากินปลานะคะไอ้นกกระยางนะคะ นกกระยางตัว สีขาวๆนะคะ บางทีมันชอบ แอบมากินปลานะคะ แต่ก็มีปลาอยู่นะคะพี่น้อง FC เพราะว่าเราเอาอาหารมาหว่านให้เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราจะเดินมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะอาหารเม็ดมันก็ หายไปนะคะ ปลาก็น่าจะมากินนี่แหละค่ะ ในนี้ก็จะมีปลาหมอเทศนะคะ ปลาหมอเทศ ปลาตะเพียน ปลาดุกปลานิลค่ะนะคะ มีปลาอยู่4 ชนิดนะคะที่เราเลี้ยงเอาไว้นะคะ เอาเดี๋ยวคลิปแนวทางนี้เนาะพี่น้อง FC เราก็มีแนวทาง มาฝากพี่น้อง FC นะคะ ก็จะเป็นแนวทาง ชุด1,000×1,000นะคะ สายส่งมาให้แล้วนะคะ แนวทางชุด1,000×1,000นะคะ แล้วก็ ดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยให้นะคะ ดับหลักร้อยนี่ก็ดับเอาอยู่ค่ะนะคะ สำหรับแนวทางดับหลักร้อยนะคะ ปี67ปีนี้ทั้งปีนะคะ พี่น้อง FC ดับเอาอยู่ทุกงวดค่ะ ดับตัวเดียวนะคะ ก็ยังดับผ่านทุกงวดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามดูนะคะ ว่างวดนี้นะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปีพ.ศ. 2567 นะคะ ว่าจะดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เราลองสังเกตนะคะนะมีปลานะคะปลามากินแล้วพี่น้อง FC อุ้ยปลาตัวใหญ่นะคะ ปลาตัวใหญ่อยู่ค่ะ มีปลามาตอด อาหารเม็ดละ นี่เราเห็นปลาหมอนะคะ ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง FC เริ่มมาตอดหัวอาหารแล้วค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็เห็นปลานะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ เริ่มมาตอดละ บางทีก็เอาข้าวสวยนะคะ ที่เราทานไม่หมดเนาะทานเหลือก็เอามาโยน ให้เขาทานด้วยนะคะ จะมีข้าวสวยกับ อาหารเม็ดนะคะ ปลา มาตอดหลายตัวอยู่ค่ะ เดี๋ยวไป ดูแนวทางกันดีกว่านะคะ ก็ ดูกันเป็นแนวทางไปเนาะพี่น้อง FC นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับแนวทางชุด1,000×1,000นะคะ บางงวดก็ เข้าบางงวดก็ หลุดนะคะ ลงให้พี่น้อง FC ดูกันเป็นแนวทางไปเนาะ รักชอบชุดไหนก็ ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางกันต่อนะคะพี่น้อง FC เดี๋ยวดูแนวทางดับ หลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยกันก่อนนะคะ นี่ของงวดที่ผ่านมาเนาะเราให้ดับ หลักร้อยตัวเดียวนะคะคือดับที่4นะคะ ดับเอาอยู่ทุกงวดค่ะนะคะตั้งแต่ปี 2567 นะคะ ก็ยังดับเดินดีเดินกันยาวๆอยู่นะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ดับแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วน ของ งวดใหม่นะคะก็ได้ดับตัวเดิมค่ะดับที่4นะคะ ดับหลักร้อยงวดวันที่2มกราคม 2567 นะคะ ค่ะก็ได้ดับตัวเดิมค่ะพี่น้อง FC นะคะ ดับที่4ค่ะ เมื่อตอน ต้นคลิปเนาะเราบอกพี่น้อง FC ว่างวดนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายของปี 67 นะคะไม่ออกก็ ไม่ใช่นะคะก็ ของปี 67 ก็ ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง FC นะคะก็ดับเอาอยู่ทุกงวดค่ะนะคะสำหรับปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ แนวทางดับหลักร้อยนะคะดับ1ตัวนะคะที่เราลงให้นะคะ ดับเอาอยู่ทุกงวดค่ะนะคะ ไม่หลุดนะคะก็มาเริ่มนับใหม่นะคะก็จะเป็นงวดแรกนะคะของ มกราคมนะคะวันที่2มกราคม 2568 นะคะก็เริ่มนับ1ใหม่นะคะ ได้ดับหลักร้อยนะคะดับที่4ค่ะนะคะ ส่วนแนวทางเด่นหลักร้อยนะคะเราให้เด่น3 7 9นะคะรอง0กับ8นะคะ5ตัวนี้นะคะเป็นตัวเด่น3ตัวแล้วก็ตัวรอง2ตัวนะคะ ส่วน ตัวที่เหลือนะคะพี่น้อง FC ก็ ไม่เข้า ทั้งเด่นทั้งรองนะคะไม่เข้าเกณฑ์ทั้งเด่นทั้งรองเลยค่ะนะคะ ก็จะมีแค่5ตัวนี้ค่ะ ที่สามารถนำมาเป็นหลักร้อยได้นะคะ ก็ฝากให้พี่น้อง FC นะคะ ลองนำไปพิจารณาดูเนาะ3 7 9นะคะแล้วก็08นะคะ5ตัวนี้นะคะพี่น้อง FC นะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทาง ชุดพันคูณพันนะคะจากสายที่ส่งมาให้นะคะ ชุดพันคูณพันนะคะ ของงวด วันที่2มกราคม 2568 นะคะพี่น้อง FC นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะคะ ของ ใหม่นะคะ ชุด1,000×1,000นะคะเป็น3ตัวนะคะตรงโต๊ดนะคะ ให้มา3ชุดนะคะมี3 2 5 3 6 1แล้วก็602นะคะ ก็อย่าลืมตัดเล่นกันด้วยเนาะพี่น้อง FC ส่วนสำหรับชุดวินนะคะชุดวิน5ตัวนะคะ03624นะคะ ก็ฝากให้พี่น้อง FC ลอง นำไปตัดเล่นกันดูนะคะ งวดนี้นะคะสายส่งชุดวินมาให้เพิ่มเติมค่ะนะคะ ลองนำ5ตัวนี้นะคะจับคู่วินนะคะ ดูค่ะพี่น้อง FC เนี่ย0 3 6 2 4นะคะ อย่างตัว36มันก็จะมีอยู่ในชุดนี้ค่ะนะคะใน36นะคะ32มีค่ะอยู่ในชุดนี้นะคะ ส่วน60 62แล้วก็02ก็จะมีอยู่ในชุดวินนี้เลยค่ะนะคะเนี่ย06นะคะ02แล้วก็62นะคะ มีอยู่ในชุดวินค่ะ ฝากให้พี่น้อง FC ไปเป็นแนวทางกันนะคะ แนวทางเราก็ลงให้พี่น้อง FC ครบแล้วนะคะก็เหลือแค่ สรุปโค้งสุดท้ายนะคะชุดบนกับชุดล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เนาะพี่น้อง FC นะคะก็ ยังเหลือเวลาอีก2วันค่ะนะคะพรุ่งนี้31แล้วก็วันที่1นะคะ เหลืออีก2วันค่ะเลขออกนะคะ ก็ยังทันกันอยู่นะคะ แนวทางเราก็ลงให้พี่น้อง FC ครบ หมดแล้วเนาะเหลือแค่แนวทางสุดท้ายก็คือแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะคะ ไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้อง FC ทางบ้านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ